ทีนี้ต่อไปก็นิสรณะคือการถ่ายถอนหรือการออก การพ้นจากมหาภูตรูปจากอุปาทานขันธ์ห้าจากผัสสายตนะหกเนี่ยจะออกได้ยังไง การออกจากมหาภูตรูปสี่เป็นต้นเนี่ยเรียกว่า นิสรณะ นิสรณะ ที่จะนิสรณะเนี่ยที่เราต้องการนิสรณะนิสรณะอันไหน พุทธศาสนาไม่ใช่ว่า ไปทำทุกข์อันใหม่ให้เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ฆ่าตัวตายใช่ไหม วิธีในพุทธศาสนาไม่ใช่ฆ่าตัวตาย อ้าวแล้วเราต้องการออกจากมหาภูตรูปสี่เนี่ยต้องการออกจากผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกหรือต้องการออกจากตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องการออกจากอุปาทานขันธ์ห้าเนี่ยออกได้ยังไง ออกตรงไหนเอาเพราะไปไหนก็ไปด้วย ผู้การไปต่างประเทศยังเอาไปด้วยเลยถ้าไม่เอาไปนะไม่ต้องใช้พาสปอร์ต เพราะถ้ายังมีขันธ์ห้าอยู่ก็ต้องต้องอย่างนี้แหละก็ต้องไปด้วยนะของมาถ้าเสียค่าโดยสารมาก็เพราะมีขันธ์ห้ามานะถ้าไม่มีขันธ์ห้าไม่เสียค่าโดยสารหรอก เพราะไอ้คำว่าออกจากขันธ์ห้าเนี่ยเราที่เราต้องการออกเนี่ยออกอะไรออกตรงไหน ก็ออกที่ไม่ปฏิสนธิต่อไปเนี่ยนะที่เราต้องการออกจริงๆคือออกจากปฏิสนธิ ออกจากการเกิดอันนี้นั่งรถมาคุณอุไรบอกการเกิดนี่มันไม่ดีเลยนะว่างั้นสาธุ อย่างว่ามีอัธยาศัยวิวัตตะขึ้นมากแล้วเห็นโทษของการเกิดเนี่ยนะ เพราะว่าปกติสัตว์ทั้งหลายเขาเพลิดเพลินในการเกิดใช่ไหมก็เลยต้องเกิดบ่อยๆนี้ผู้ที่เห็นโทษเห็นภัยของการเกิดเนี่ยนะถึงจะยังไม่พ้นจากการเกิดแต่ก็รู้แล้วว่าการเกิดนี่มีมีภัยเพราะฉะนั้นการที่จะออกนิสรณะคือออกจากการปฏิสนธิ ทีนี้ทำยังไงที่จะหยุดไม่ให้ปฏิสนธิมันเกิดขึ้นล่ะ ทำยังไงไม่ให้ปฏิสนธิมันเกิดขึ้น เขาบอกมันมีธาตุชนิดหนึ่ง ธาตุที่สลัดออกจากสังขตธาตุเนี่ยนะเมื่อมีสังขตธาตุก็ต้องมีอสังขตธาตุสุเมธบัณฑิตท่านพิจารณาว่ายังไงถ้ามีความร้อนมีอยู่ ความเย็นเนี่ยจำต้องมีฉันใดใช่ไหมถ้าการเกิดมีอยู่นิพพานที่ไม่เกิดก็ต้องมี เพราะฉะนั้นนิสรณะคือนิพพานที่เป็นธรรมะสิ่งที่พ้นจากความเกิดฉะนั้นคำว่านิพพานไม่ได้แปลว่าตายใช่ไหม นิพพานไม่ได้เป็นไวยพจน์ของความตาย แต่นิพพานเป็นคำที่ใช้แทนคำว่าไม่ตาย เพราะฉะนั้นก็บอกท่านนิพพานแล้ว บางคนก็บอกว่าท่านตายแล้ว นิพพานไม่ได้แปลว่าตายแต่แปลว่าไม่ตายเนี่ยนะนิพพานนี้เป็นชื่อของอมตะแต่ทีนี้ของเราทั้งหลายมันก็อดคิดจะเอาขันธ์ห้าไปไม่ตายอีกจนได้นั่นแหละ พอว่าสิ่งที่ไม่ตายเอาขันธ์ห้าไปสวมเลยเออขันธ์ห้ามันคงไม่ตายอีกมั้งหวงขันธ์ห้าน่าดูเลยแสดงว่าไม่รู้จักโทษอาทีนวะเนี่ยรู้โทษของอุปาทานขันธ์ห้าน้อยไปเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่านิพพานเนี่ยคือธรรมชาติที่ไม่ตายก็จะเอาขันธ์ห้าไปสวมอยู่ตลอดเวลาเออแล้วขันธ์ห้าไปอยู่ได้ใช่ไหม มันก็บอกว่าถ้านิพพานที่ใดมีขันธ์ห้าอยู่ด้วยนิพพานที่นั่นจะขายดี เพราะคนต้องการมาก ต้องการไปอยู่ดินแดนแห่งนิพพานที่ต้องมีขันธ์ห้าต่อไป แต่ขอให้รู้เถอะว่าไม่มีขันธ์ห้าตัวใดที่ไม่มีโทษ พระภิกษุไปถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีไหมขันธ์ห้าสักขันธ์หนึ่งอะที่มันเที่ยงมีไหม ไม่มี ถ้ายังมีขันธ์ห้าขันธ์ห้าที่เที่ยงไม่มี มันต้องการถ่ายถอนจากขันธ์ห้าแต่การถ่ายถอนจากขันธ์ห้าได้อะต้องแทงตลอดธาตุชนิดนั้นธาตุเป็นที่ออกจากขันธ์ห้า เรียกว่าอะไรนิสสรณียธาตุก็คืออสังขตธาตุนั่นเองเป็นชื่อของพระนิพพาน พระนิสสรณะหมายถึงพระนิพพานที่ถ่ายถอนที่สลัดออกจากขันธ์ห้า ทีนี้ผลนะ ผลผลของอะไร ผลของเทศนาว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบเนี่ยมีผลยังไง มาดูผลของเทศนาเนี่ยนะ หน้าสองร้อยสี่สิบเอ็ดพูดถึงผลของเทศนา ผลมีสองอย่างนะถ้าแบ่งไปแล้วเรียกว่าผลโดยตรงกับผลโดยอ้อมเหมือนกันเถอะหรือผลที่สืบๆกันไปเนี่ยนะผลโดยตรงครับมุขยะผลเนี่ยผลตรงๆอันนี้หมายถึงผลของเทศนานะ ผลของเทศนาเนี่ยเมื่อฟังจบต้องได้ผลอะไรบ้าง ในขณะถ้าฟังธรรมเลยนะ ถ้าเรียกว่าฟังธรรมแล้วได้ผล หนึ่งสุตมยปัญญาเนี่ยต้องได้ หรือเรียกว่าถ้าว่าแบบอุกฤษหน่อยนะถ้าฟังธรรมเนี่ยผลที่จะได้ชัดเจนอ่ะก็ได้ตามวิมุตตายตนะห้าใช่ไหมว่าการฟังธรรมนี้ก็เป็นเหตุให้บรรลุได้ตามวิมุตตายตนะนะ ถ้าไม่ได้บรรลุล่ะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสุตมยปัญญาต้องได้ได้ว่ายังไงบ้าง ถ้าฟังจบนะต้องได้ว่ายังไง ถ้าฟังแล้วต้องได้เนี่ยสุตมยญาณเนี่ยได้อะไรได้ว่านี้ควรรู้ยิ่ง อภิญญยะ นี้ควรกำหนดรู้เรียกว่าปริญญยะนี้ควรละ ปหาตพะนี้ควรทำให้แจ้งสัจจิกาตพะนี้ควรเจริญภาเวตพะ พอฟังจบแล้วต้องแยกเป็นอย่างเงี้ยแยกว่าเออนี่ต้องรู้ยิ่งนะนี่ต้องกำหนดรู้นี่ต้องละนี่ต้องเจริญนี่ต้องทำให้แจ้งไม่ใช่ว่าก่อนฟังกับหลังฟังฉลาดเท่าเดิมก็แย่ มันก็ต้องพัฒนาขึ้นบ้างใช่ไหมมีสุตตมยปัญญาคือรู้ว่าเออเนี่ยกำหนดรู้นะนี่ละนี่เจริญนี้ทำให้แจ้ง